การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA คือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันในวันที่กำหนดไว้อย่างสม่ำเสมอ เช่นเราตั้งใจที่จะลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาททุกวันที่ ยี่สิบห้า ของแต่ละเดือน โดยข้อดีของการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA คือผู้ลงทุนไม่จำเป็นต้องคอยจับจังหวะการขึ้นลงของราคาเพื่อเข้าซื้อ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาไม่มากนักค่ะ ซึ่งปัจจุบันการลงทุนแบบ DCA ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่มาก อย่างหลายๆกองทุนของ bbl เอ เอ็ม ก็เริ่มต้นลงทุน DCA ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น นอกจากนี้การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA ในระยะยาวยังช่วยให้ต้นทุนราคาที่เราได้ลงทุนไปไม่ถูกแต่ก็ไม่แพงจนเกินไป เพราะในแต่ละเดือนในบางครั้งวันที่เราทำรายการซื้อก็เป็นวันที่ราคาหน่วยลงทุนปรับตัวสูงขึ้น ทำให้ในรอบนั้นเราอาจจะได้จำนวนหน่วยลงทุนไม่มากเท่าไหร่ แต่ในบางเดือนก็เป็นไปได้ว่าวันที่เราทำรายการซื้อเป็นวันที่ราคาหน่วยลงทุนปรับตัวลดลง ทำให้ในรอบนั้นเราได้จำนวนหน่วยลงทุนที่มาก การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA จึงไม่ได้ทำให้เราสามารถซื้อหน่วยลงทุนได้ในราคาที่ถูกที่สุด แต่ช่วยให้การลงทุนของเราเกิดความสม่ำเสมอ และได้ราคาเฉลี่ยกลางๆ ที่เพียงพอต่อโอกาสจากการลงทุนในระยะยาวค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การลงทุนแบบ DCA มีข้อดีคือใช้เงินน้อย ถึงมีเงินไม่มากก็สามารถลงทุนได้ แถมยังไม่ต้องเสียเวลาติดตามสภาวะตลาดเพื่อตัดสินใจว่าจะซื้อเมื่อไหร่ เพราะ DCA เป็นการซื้อผ่านระบบอัตโนมัติที่หลีกเลี่ยงการลงทุนผิดจังหวะ โดยราคาที่เราได้ก็จะเป็นราคาเฉลี่ยที่ถึงแม้ว่าต้นทุนอาจจะไม่ได้ถูกที่สุด แต่ก็ไม่ได้แพงที่สุด ทำให้เราสามารถได้ราคากลางๆไปแบบสบายใจนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ เลือกเมนูการลงทุนและเลือกกองทุนรวม สอง เลือกกองทุนที่ต้องการและเลือกวิธี DCA สาม ใส่จำนวนเงินที่ต้องการลงทุนในแต่ละเดือน เลือกวันที่ลงทุนและกดยืนยัน เพียงเท่านี้ผู้ลงทุนก็สามารถลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA ได้อย่างสม่ำเสมอแล้วค่ะ